ไป
แซนตี้จะพาชมโอเคไหมโอเคค่ะ ค่ะบ๊ายบายก่อน นายชิงโอเคเลยนะ
โอ้ยนาชาตื่นเต้นมากเลย
นาชาตื่นเต้นหิมะค่ะ โอ้ยเด็กตื่นเต้นมาก Hi bye โอ้ย kiss หวานแม่จับอยู่ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่เขาใหญ่ไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะ เราอยู่กันที่ Rancho Charnvee ครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ เราก็เลยมีแซนตี้น้อยๆมาด้วยนะคะ Hello นี่ค่ะที่นี่นะคะเขาก็จัดจำลองนะคะ เป็นเหมือนเมืองหิมะ เป็นเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีปล่อยหิมะมาด้วยนะคะ เราเดินไปดูรอบๆกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ คือก็จะมีหิมะจำลองเห็นไหมเวลาเหยียบไปมันก็โอเคนะ ได้ feel ได้ feel ไม่ลื่นด้วยข้อดีนะ
ใช่ค่ะ นี่คือแบบ feel ตอนที่ฟ้ายังไม่มืดนะคะ เดี๋ยวตอนฟ้ามืดแล้วมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ ตอนนี้แซนตี้งงอยู่งง
งงว่าทำไมมันไม่หนาว เขาเคยไปเห็นหิมะแล้วมันหนาวมาก แล้วตอนนี้มันงงว่าทำไมมันไม่เห็น
เขาคงไม่รู้ขนาดนั้นหรอก <laughs> เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันนะคะ ไป
ไป
แซนตี้ไป
ไป
แซนตี้ไป
ไป
แซนตี้จะพาชมโอเคไหมโอเคค่ะ ค่ะบ๊ายบายก่อน โอเคโอเคไหนชิงโอเคเลยนะ ปุ๊บนะ ไม่ชอบ อ๋อไม่ชอบเพลงเหรอเดี๋ยวจะบอกเขา
เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลงดีกว่า
เฮ้ยตัวโปรดหนูไหมคะ อุ้ย เพลงแม่เปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ นาตาชาเขาไม่ชอบเพลงแนวนี้ พูดตลอดว่าให้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอยากได้เพลงเบาๆ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ไหนตรงไหน นี่ โอ้ยขอบคุณค่ะแต่เราไม่กินไม่ได้นะคะสงสัยจะเสร็จแม่ก่อน ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ มีเครป มีเบอร์เกอร์ฮอทดอก ทางนู้นมีช็อกโกแลตนะคะ โอ้โหไม่ทันไรก็เข้าร้านขนมแล้วเหรอคะ ดูสิ โอ้โห โอ้โห เอาอันนี้เหรอลูก โอ้โห สวยไปหมดเลยใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวกินได้แล้วแม่ให้กินโอเคไหมคะ อุ้ย อุ้ย ดูอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห ว้าวเลยเหรอ ว้าว บ๊ายบาย เดี๋ยวหนูไปมัมมัมนะคะ
โอ้ย นี่แหละ
อยากกินมานานรักแรก มีเครปด้วยเครป เดี๋ยวต้องโดนค่ะ อันนี้คือ
ไอสนใจแต่ชูโรส
ใช่ชูโรสด้วยคือ ของกินเยอะมากเลยนี่มาดูกันค่ะ เบอร์เกอร์ฮอทดอก
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
น่าทานมาก
แม่
โอ้ยจ้าชาหิมะมา
ไม่เคยสนใจอะไรเลย โอ้ยนาชาตื่นเต้นมากเลย
นาชาตื่นเต้นหิมะค่ะ
โอ้มันดูดีมันสนุกมากเลยเหรอโอ้หิมะตก
ว้าว
ว้าว
ขอหิมะเหรอคะ เดี๋ยวไว้แม่เอาให้นะคะ โอ้ย โอ้ย เด็กตื่นเต้นมาก โอ้โห กินไส้กรอก โอ้ย ใหญ่มากเลยลูก
พิซซ่าเขามาให้แบบอย่างนี้เลย
จากร้านอะไรนะคะอันนี้
เชสเนียค่ะ
เทสเนียครับอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
นาตาชา โอ้
Every wish, even moms and dads have made the list. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time.
เอาไปไหนแล้วลูก เข้าบ้านไปแล้วเหรอ ขนมว้าวเลยเหรอ เอาเลยเหรอ แม่ว่าแน่ๆอันเนี้ย กล้าเหรอ จะให้ได้เหรอ จะให้ได้
พ่อให้กินแต่ขนม อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย บาย บายโอ้ย kiss หวานแม่จับอยู่ไม่เป็นไรค่ะ สกุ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  โอเคหมดรอบเราแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้างนะแล้วฉัน จะบอกว่านะคะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ มาเขาใหญ่ช่วงนี้นะคะ ที่เป็นช่วงคริสต์มาสเดี๋ยวจะใส่เวลาให้นะคะ ให้มานะที่นี่คือน่ารักมาก ปีนี้ไม่ทันอยู่แล้ว ก็เป็นปีหน้าก็ได้นะคะ ดูคนนี้สนุกสุด ปกติเวลานี้ต้องอาบน้ำนอนไปแล้วนะนาชาขาสวัสดีทุกคนก่อนสนุกไหมคะ สวัสดีค่ะ เย้จะไปโอเคบ๊ายบายก่อน
Way up north, they're making toys for every little girl and boy who mailed in letters, 'cause they've been better, so much better than the year before. Santa's crossing off every wish, even moms and dads have made the list. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. The sound of sleigh bells on reindeer only come this time of year. With Dasher, Dancer, Prancer, and Vixen, run, run, Rudolph, all you will be missed when Santa Claus gets his paws on his red sleigh.